หาได้ร้อย
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเขาทุกคนนะครับใส่ด่างเลยก็ได้หมู
ครับ หนาเลย
<laughs> กินแต่ปลาไหลไปสู่ว่ากำลังสิออกเกล็ดแล้วค่ะ
กับปลาเห็นแล้ว
เขาก็อยู่กับป่าเนาะ
อันนี้
เพิ่นก็ใส่ดีคือกันถือหดคุ้ยพุ่นนี่
สิกินลาบหมูพี่น้อง
คือกล้วยหาโตแล้วว่านเขาด่าง
โอ้
ด่างขึ้นอยู่ปลายถูก
ปาด
ดังปนถือคุ้ย
<laughs> สิบ่อั่น
ถือยิบปูนี่
ถึงอีโปใหญ่
เอาวันนี้
เป็นไปเราวันที่สามแล้ว
ลาบหมูได้ครับ
เหียเต็มหน้าเลย
หัวใจตัวนี้
กินกับพริกหน่อย
สุกกำลังฟักพี่น้อง
ครับครับเนาะ
เสียงดังเป็นตาได้กินข้าวแล้ว เสียงเคียงดัง
ได้แล้วดิ
ฟักแล้วแล้วเนาะพ่อใหญ่
แล้วนี่ครับบาท
พอสุกเป็นผู้ฟักพี่น้อง พี่ปอมกำลังสิปรุง
เจียวจุง้
โอ ยมาในหลายแท้บักนาวเฮา
อุ้ย หลายเขาก็บ่เอาตัวเนาะไหนไหม
<laughs>
ไม่ยากเด้ เอาบัดนี้เขาจะได้ปรุงกันเด้อครับบาด ลาบหมูบาด เอากะลาบปลาดูแล้ว ลาบจนว่าสิหมดน้องต้มแล้วครับพี่น้อง ท่านนี่ใส่หยังเด้อ ว่าเฮาก็ใส่ตะเลียดตะ นี่แนวที่เฮา อยากมากินไว้
หมดแดงก็ได้ ตัดข้อตัดข้างนี่แหละ หอม หอมจังหน่อยยอด
เอา
ถ้ามันหอน
ปรุงกันบาด
ต้มดื่มไหม
จานละ20 บาทเหมือนเดิม
โอ้ยแดงจริงๆ
แต่ย้านเนาะไปสุก <laughs> แต่แซ่บ
เอ อ ไม่ย่านเด็ก ย่านเป็นหยัง เอา ชูรสจักหน่อย พอบ่ พอบ่
บ่พอยังใส่ใหม่ว่าติ
ปรุงใช่ไหมเอาเลยปรุงไปเลย
ของไผของมัน
<laughs>
อันนี้ก็จะปรุงต้ม แก้วจะไม่ปรุง บักนาวลงแซ่บ ใช่ ว่ามีสีกัน
โอ้พ่อใหญ่พ่อ
นี่ เกลือ
เกลือ สายเกลือแร่
พริกผง
อย่าฟ้าวปิดนะใส่แล้วชูรส
บ่แม่น
ใส่แล้วดิใส่แล้วชูหุ่นก็กว่า
โอ้ว่ามันข้าวคั่วไหม
<laughs>
นี่เขาจะใส่ข้าวคั่วเด้อบาด ลาบก้อยคันว่ามีข้าวคั่วเฮ็ดจังไดก็บ่นัว ตั้งแต่กี้เป็นข้าวสารบัดยามไป คั่วใส่ไฟแล้วเพิ่นเอิ้นข้าวคั่วมันบ่เอิ้นข้าวสารเด้บาด
อืม
เอาใส่หลายๆมันสิยึง ใส่กับพอดี ปลาจักหน่อย เยี่ยม นาวได้บาด ลาบหมูสมก็บ่เป็นหยังนี้เนาะ
แม่น
ก็คือลาบ
บ่ค่อยได้ลาบขมแหม
งัว ถ้าสมไรก็บ่แซ่บหรอกวะไก่พอดีนี่ล่ะโอ้ยเรียกของบ่สุกไหมเอา
เว้ยตุ่นยังหลายปาดเอาดอก ใส่ไปโลดนั่น
โอ้
พอละมันสิสมหลายโพด
น้ำเยอะ
ใส่พร้อมเลย
ปรุงต้มกัน
ใส่หลายๆกับมีแต่ผัก
ผู้หนึ่งปรุงต้มผู้หนึ่งปรุงลาบจ้า
พอสุกล้อลิ้นบางอยู่ผมเลยบ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง
บ่อันบ่แม่นบักพริกเราคั่วเอง
โอ้แสบมือ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ งาน นำงานเนี่ยมันคือบ่แซ่บปานใดว่าเขาเจ้าคนเตียหลายโพดเนาะ คนเตียละกะละมังมันก็เลยบ่นัวปานใด
แม่น
มันเฮ็ดส่วนหลายมัน
เผ็ดส่วนหลายปรุงบ่นั่น
คันเราไปซื้อเป็นจานน้ำลานมันจั่งแซ่บ
แม่น
พอคน
<laughs> จำทุยหน้าทุยหลังหั่น <laughs>
เฮ็ดนำงานต้องย้านบ่ทันคนซั่นล่ะจักคนบ่เข้ากันบ่เข้ากันก็
เออ
<laughs>
ออกมาตักโลดดิ
เออ
โอ้แสบมือ
ย้านบ่ทันคน
แสบมือแสบมือ ยิ้มมือเด้อบ่
คำซิมพ่อใหญ่ปอม อืม เอาเป็นไดพ่อใหญ่ พอสุกซิมเบิ่ง
ชิมแล้ว แซ่บ
แซ่บบ่ติ
มาดู เนี่ย
พอสุกได้ผักใส่ไป
อ้าวช่วยมาก็ได้มีอยู่ให้ไปเบิดเลยเถอะ
อืม
เอา
โอเคแล้ว
อืม อันนี้ต้มพี่น้อง
ต้มครับต้ม
ต้มซดน้ำพอคล่องคอ พอดีแล้วบ่พ่อใหญ่
พอดี
น้ำซุปน้ำซุป
พอดีแซ่บบ่ครับ
จ้าพี่น้องเดี๋ยวหาผ้าขาวสู่กินจ้า
กินน้อยว่าบอกพี่กันนี้ดิ
โอ
แม่น้เห็นบ่มันนัวมัน
พี่น้อง
บอกพี่กันนี้ได้กินโดน้เด้พ่อ
มาเด้อมาเด อ
แม่น
กินข้าวนำกันพี่น้องน่ากินกันแล้วแล้ว
เอ้ยกลับอันนี้แล้วแล้ว
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี่
สดห่อนๆไง
ได้ปลากินหมูเด้อครับมื้อนี้
นี่
เอาบักพริกกับพริก
ลาบหมูจ้ะ
ผมปลูกเองนะครับปลูก 2ต้น
อันนี้ต้มจ้ะ
<laughs> กินสัตว์บกก่อนมื้อนี้
ผักจ้ะ
โอ้ว่ามันผมอยู่ ทางบ้านนาด้วนหลังเก่ากันบ่มันก็มาสวนนี่บักพริกผมบ่ยังนี่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้ามาเด็ดไปใส่ต้มปลาแดกหมดนี่ แปลกขนาดนี้
ปีกลูกโดดเนาะ
โอ้ยเขาเจ้าอันมาเด็ดของผมไปอัน ไปต้มใส่ปลาแดกไหมจนหมด โอ้ยสนุกว่า <laughs> เฮ้ย มาเบิ่งเช็คอันกันนะฮู้
ขนาดเดี๋ยวซีมก่อนซีมคำใหญ่ๆมัน
บ่เป็นดอกพี่น้องเขาเจ้าว่าเป็นโรคหูดับบ่แม่นดอก โรคแอนแทรกกระเซาเป็นแล้ว
เอ้ยแซ่บๆอ่ะ
เผ็ดอยู่ดอกว่า
แซ่บ
พี่เผ็ดอยู่บ่ย่านเมียดอก
เผ็ดผมว่ามันสิว่าเผ็ดมันบ่ได้เรียกผู้ปลูกแล้วว่าใดผู้ปลูกเผ็ดปลูกบ่เผ็ดนี่
บ่เพิ่นว่า
ปลูกเผ็ดเลย
ปลูกพริกบ่เผ็ดย่านเมียพุ่นน่ะ
ที่ ปลูกพริกหยวกซะเหลวกันวางซะนะ
แม่น พริกหยวกกับเผ็ดเด้อพ่อซุมื้อนี้
เด้
<laughs> กลายพันธุ์
อีกบังกันนะ
กลายพันธุ์เบิดเลยว่าติ
แม่น ตะกี้กินกับป่นก็สิก็ได้ซุมื้อนี่เผ็ดเด้อพ่อเอ้ย แล้วก็หน่วยบ่ใหญ่คือเก่าซ้ำเนาะ
จ้ะ
ปาดผัก
นี่เนาะพ่อ
เดี๋ยวได้ยินผู้หนึ่งว่าแต่ว่าสิมาเก็บผักหนอกจักมันผู้ใดมาเก็บบ่เบิดพุ่นนะ บ่ได้เขาเจ้าก็ฮีจักคือกันเนาะบ่ได้เนาะ
เจ้าบ่ ว่าเมียข้อยมาเก็บบ่ว่าบ่
บ่ว่าเหลวก็โตก็ใส่ด่างอยู่เนาะ
ย้านเพิ่นด่าว่าติ
เพิ่นบ่ด่าดอก มันเคยมาเก็บใครแน่เพิ่นว่าโคตรแม่มผู้ใดมาเก็บบ่เบิดเขาบ่ว่าเขาก็ว่าเจ้าผู้ใดมาเก็บบ่เบิดก็เห็นอยู่นี่ตะกี้เพิ่นว่า
งาม
เอ้าทางพุ่นก็สุมเฮียนกันเลยบาดนี่
บักม่วงหล่นพี่น้อง
ม่วงก็ม่วงยังหน่วยใหญ่โพดเนาะก็มุนเลิศนั่นเหลวสังกะสีแม่ อะ
เหมือนกับเบี้ยงรู้เลยเหรอพ่อ
เมื่อ คำใหญ่ๆกันนะแม่นบ่กินเจ็ดโดนเราลาบหมู
สดน้ำซุปไหมพ่อ แปะ ดีขนาดเลยว่ะ
อืม
เนี่ย ผักหนอกนี่มันก็ มันมีเข้ากันดีกับลาบหมู
ผักหนอกกับผักบัวบกนี่บ่แม่นอันเดียวกันนี่เนาะ
บ่
บัวบกลงไปใหญ่ๆ
ก็อยู่เฮียนข่อยจะไปเห็นอีร่องน้ำเอามาปลูกวะ
เออบ่
จะได้เสียทิ่มแล้ว
เพิ่นบ่นิยมปานใดเด้
มันหก เพราะว่าแก่นั่นนี่ล่ะแก่ช้ำใน <laughs> หลายแล้วพ่ออยู่เฮียนก็ขอมาขอเห็นเฮียนเพิ่นตะกี้ขอมาปลูกใส่เสียมมาปลูกเฮียนน่ะว่า6 เดือนบานเลย <laughs> เขาก็ปลาปักโตก
ผู้ใดซ้ำไหนก็ยังกินเด้อ ปาดพริกมา เทเข้าไปเลย ผมนี่มักปลูกพริกอันนี้ล่ะ แต่ว่าหน่วยกากซากเออ ว้า
น้ำพริกเนี่ย
แต่ว่า
กินไว้ดิบดีกว่า
นี่คันมันสุกมามันอยากเป็นนั่น คือเป็นตาโพนี่แหม
นี่
คันแก่โตมา
แต่มันสุกแล้ว เอาไปเฮ็ดบักพริกผงพริกแห้งบ่เป็นตากินดีกว่า
บัว พี่กับแหนมก็คักแล้วนี่
มันใส่ลาบใส่หยังนี่มันสิบ่หอมมันคือบักพริก ม่วนเฮาป่นเด้มันสิเป็นแบบ มันเผ็ดพิลิ้นไปเลย
ไร่หนึ่งเฮ็ดจังซี่เด้ คันสมปลาไปขาย ก็จะบักพริกอันนี้ไปนำ คันซื้อสมปลาแล้วก็ซื้อบักพริกนำอยู่
อือฮึ
นั่งอันเพิ่นอันนั้นเลยบ่
เออ
เพิ่นใส่ในห่อส้มให้เลยจ้ะอันละหน่วยสองหน่วย
ลุงคนก็ใส่ให้
ห่อละหน่วยสองหน่วยใส่ไว้ในหั่น
แซ่บ
ถ้ากินกับ เอาหลายมื้อสดน้ำนำ
ผักก็บ่อึดเด้อพี่น้องผักยวน อยู่ศาลาน้อยเฮา ศาลาน้อยดาดน้อยเอามาปลูกในมันงามคักแต่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
โอ้ยเพิ่นนี่มักเพียงตัว
ขาวจนพูนจนพูนขึ้นนะ
ขอแต่น้ำบ่ขาด เห็นบ่กันบอกเอาบอนมาปลูกให้น้ำบ่ขาดบ่บัดนี้มันเป็นจั่งใด
<laughs> จะว่าได้ทางทิ่มว่าติ
บอนงำเบิด อ้อมสาเลยบัดนี้ปลูกเงาสองเงานึง
มันยามชาติไปหา ผักอันนี้ผมจะตัดถึงอยู่เลย
ตัดที่มันก็ปงทางปงไปงามบ่
อืม
มีอย่างเดียวคือเอาหัวมันออก
บ่ออกแล้ว มือใดมันก็ตัด
ที่แรกก้านมีแต่ก้านใหญ่ๆ แต่สะออนตัดดูต่อดูน้อยแหม
ครับ
แทนที่เราตัดดูมันสิก้านใหญ่นะมันก้านน้อยลงน้อยลง
เจ้มันใหญ่เหรอ
อยู่ข้างเฮียนเนาะทำแขน
มันบ่แซ่บขึ้นหน่อย
อืม
ไปกินมึงแล้ว
ฮะ
หมูกันน้อยบ่ได้หมูกันใหญ่
เป็นหยังมันแข็ง
มันบ่นุ่มดีคือยังหมูกันหน่อย
ก้านใหญ่ก้านใหญ่แต่มันสิหวาน
บ่
แหวแกง ให้ปลาทูสดนี่ กับสายบัวนี่ บ่ต้องเอาดอกสายบัวนี่แซ่บกว่า
เออ เออ อันนี้มันหวานเด้สายบัวมันบ่หวาน
แม่น
โอ้ยต้มมา
ที่เป็นฮิตตะแกงว่าคันเด้เห็นสายบัวว่าจะแกงให้ปลาทูดีเนาะ
อืม
ซุมื้อนี่พอ บอนหวานนี่แหละแกงใส่
ยำต้มยำเอ้
สุดยอดก็สายบัว
ย
แซ่บบ่พ่อใหญ่
ย่างมันแล้วอ๋อจำพ่อเขาเจ้าถามหาหรือมันไปใส่หมดพะนะว่า
<chuckles> ใบไม้อั่นมันอยู่ใต้อั่น ต้นนั่นขี้
แม่น
ปกติแล้ว
เหล็กแหมมันเลยงาม
ผักนอกมันเด็ดใบบ่ได้เด้เขาเจ้าก็
แม่น มองก็ปลาขี้เหล็กมันเกิดดีอยู่
เออ
มองนี่มองเพิ่นจอดเลี้ยนี่
แต่มันบ่หลายพ่อใหญ่ก็บ่เอารากออก
ผักนี่กินมาตั้งหากแล้ว
เด้
แม่น
มอง
หอม
น้องกกอยู่ข้างมองเฮาเปียวมันเขาเจ้า ขุดทิ่มเบิดแล้ว
เด้ หยุดมันก็สิมีอยู่นำฝั่งกุแทะฝั่งอั่นคูน
ต้มหมูใส่
คูคลองแหม
บ่มีเลย
หม้องเราไปไล่ด่างแหม เออ
เงินเหลียก็บ่ขี้เหล็กที่น้องกูหน่อยล่ะมองข่อยเที่ยวไปเอา
เออ
เนี่ยผักธรรมชาตินะครับ ยาเม็ดเดียวก็ไม่ได้สีดพี่น้องเอ้ย
เกิดอยู่ข้างหนองเนาะบ่ได้สิไปขีดแล้ว
ก็ว่าคุยเห็นคุยก็กินหมดด้วยกันนี่
แต่ว่าเพิ่นนี่บ่มักดินล้วนดินทรายต้องปลูกดินเหนียวดินแน่น
อืมดินเหลียงๆ <laughs>
ดินเหนียวเหลียงบ่น่ะ
หน้าแรงๆนี่ เอาแมคโครไปจกเอาพุ่นจังซี่ได้
แบบนี้เนาะ บางวันน้ำแดงนี่ บ่เห็นหนวดใบ คล้ายๆขึ้นกับกระชายหัวกระชายหัวจริงเลย
แต่ว่ามันบ่มีหัวมันมีแต่รากมันคืออยู่ได้บัดนี้
มันห่างมันแผ่มันเป็นยื่นออกไปยื่นไปไปเกิดไปเกิดไปเกิดก็ยังไง
เออ อ๋อ ยามแล้งบ่เห็น
ก็นี่เราหัวมัน
ก็ยังบัว
บัด ฝนตกมาเพิ่นเห็นน่ะ
นี่แหละ เป็นเชื้อชัด
มันจะออกไปออกไปออกไปมันเป็นหากเป็นหากเป็นหากไปเรื่อยๆ
<coughs> เป็นนี่เป็นคล้ายๆคือหญ้าบริชัดไปเลย
มันเป็นหนานมันออกเป็นหนานเป็นหนานเขาว่ะ แล้วพออันเป๊กนี่เหรอ
โอ้แม่หมดนะ เจ้าจะเป็นเอา
เอาผมเมาเลยไหม
เอาพ่อเดี๋ยวมา
พ่อตัว ตัว ห่อนๆเนี่ยผม มันหอมบักนาวน้ำเนาะพ่อปอม
บักนาวมันหลายพี่น้องกันบ่กินก็กินบ่ทันนี่บ่ได้ ผมเรียกว่าตัวใหญ่ๆมันไปเข้าในอัน ยางรถบักพี่ข่อยผมเลยเอา ไงออกเนาะบักนาวใหญ่ไหมตัวใหญ่
บ่ทันได้แก่จัดน้ำบ่ทันได้คัก
นี่มูไหลมาเล็ดเลยเนาะบ่ เดี๋ยวจะมูไหลใบมาปลูกเลย
แต่หมูไรมาเรียกผมบ่มักเลยผมหวานบ่คือบักนาว
อัน เฮ้ยคือกัน
คือกันจะว่ามันสม
ซื้ออยู่ตลาด ตลาดอันเกษตรไหม
เรื่องความสมมันสมดีเพราะว่า
ได้เมล็ด
มันสิบ่หอม มันสิบ่หอมคือบักนาวธรรมดาเฮา
เป็นเพราะว่าบักนาวเขาเจ้าอันอิหยังก็ ขยายพันธุ์ใหม่แม่นบ่ มันเลยสิบ่คือบักนาวธรรมชาติเรา
คือเหมือน ผลไม้หมากไม้มันดัดแปลงตัวอย่างตัวนี้ได้
เรียน หมกพริก น้อยสองต้นนี่ผมก็สำคัญหมองไว้หาปลูกนี่ผมเรียกคักเลยก่อนสิลงได้
พอดีแต่มันได้แกงแล้วใหม่
อืมนั่นแหละ
มันจะเป็นลูกโดดเนี่ย
อยู่ข้างแกมุม ไอ้คิงหัวเพิ่นสุดพอดี
มืออื่นเนาะแกง
ต้นบักนาวอยู่ต้นบักนาว
มืออื่นเนาะแกงน้ำใหม่เนาะเดี๋ยวเสียวน้ำใหม่สู้แกง
ยัง
<laughs>
เพราะว่าอัน ความเนาะเจ้าคือหาหม่องเรียกปลูกคักแท้นะ ก็ข่อยเรียกวันนี้มันก็มาเห็นอยู่ซั่นว่า
เทิงหมาได้ไปนอนที่แรกเลยบ่เอาอันนั้นไปใส่
เฮียมานึงพึ่งพืชจะบ่อิหยังตัวอิหยังแน่เนาะมาขนาดลีดินี่ พื้นกับนอกล้วยครับพี่น้องผมสิตีก็บ่ได้สิฆ่าก็บ่ได้ไก่เฮาก็เป็นคนเลี้ยง เกิดมาบ่หลายกินบ่มีฮอดใบ
มันก็ธรรมชาติดอกพ่อ
บัดนี้กินไปกินมาเพิ่นสิอิ่มเด้อบัดนี้คืนบาดนี่กล้วยก็ได้บ่ตายเด้อ
กล้วยมันตายยากอยู่หรอกกล้วย
<chuckles> อันนี้เนาะ กินเจอว่าเบิดซุใบ
ลองเบิ่ง
เบิ่งมันออกเกี้ย
เออ
ยังไงล่ะนี่ถ้าเบิ่ง
ยังตะการจะว่ายังตะล่ำตะการมัน
ฮะ หาไม้ค้ำมันหลด
แล้วก็ตัดแล้วมันก็ดีว่ะ
เออ มันโป่งใหม่ดี บ่ตาย
เป็นเอากล้วยพันธุ์มาปลูกข้างเงี้ยกล้วยอ่ะ ใช่ก็กล้วยที่ในแม่นกล้วยนวลกับบ่แม่น
เออๆ
เนื้อบักไง
เพิ่นเอิ้นกล้วยหักมุกบ่แม่น
งามงาม
บัดนี้
หมู่อั่นเขาเจ้าเอาไปตำขาย
ว่าบัดนี้
บ่แม่นบ่มีใน
เฮาก็ บ่ได้เป็นเกษตรเนาะ
เอาไปให้ตัวข่อยกิน หวีละ30 บาทเพิ่นขายแล้วเว้าซื้อเสีย
แต่ว่าสังเกตว่าต้
เออ
แม่ท้อง
เออ
นไหนบ่ดีตัดเลย
งามงามเป็นตาแซ่บตาแซ่บบัดกินแล้วมันบ่แซ่บแม่เนาะ
มันเป็นใด
บ่คือกล้วยน้ำว้าธรรมดา มันเป็นเนี่ยเละๆไปเลยแม่
เออ
เปียกหนาๆแม่เนี่ยเหลวๆ
เจ้าเคยเห็นอั่นกล้วยหยังเป็นแผงเขาเจ้าเอิ้นกล้วยอั่น
คนละสายพันธุ์นี่
กล้วยชัดอิหยังแหม อันเป็นแผงไปเลยเดะ
เอาง่ายว่ากล้วยมันนี่ขายความงามมันคือ
เห็นหน่วยมันนี่
อันเฮากินแท้นี่คือกล้วยน้ำว้ากล้วยนะเฮาธรรมดานี่แซ่บกว่า
เออ
นี่ก็พันธุ์ของพ่อของแม่เฮาเท่าใดเท่าใดนะ
ของอั่น พ่อใหญ่ป้อมน้อยๆอั่นที่อั่น
คันมันกล้วยส้ม คันมันกล้วยส้มสมัยเฮายังคือเขาปลูกกล้วยส้มมันแซ่บ
แกะไปยายเด้อ แทงหน่อมาหลายแกะไปยาย
กล้วยส้มมันแซ่บนะพ่อ
อันที่ลุงออดเอามาให้ แกะยายออกให้มันได้หลายๆเหงา
โอ้ยใจปัญหาดอกมื้อใดมันก็เฮ็ด
อืม
มื้อใดบ่มันก็นอนเบิ่งกันอยู่หั่นล่ะ ปลูกผมก็บ่ปลูกหลายปลูกน้อยๆแต่ว่าแพร่ดีๆดิ
เหือเนาะ เออ
แต่ว่าแทงขึ้นป๊าดจักเสียวนอนไหนจนว่าดิ
ถ้าเฮากินบางที มองเงามันน่ะเฮากลหลุมเฮา
แม่น
อวยหัวถิ่มลงฝังเลย
บ่อยากได้นอนอยากได้
อัน เพิ่นว่า
หัวพุ่นล่ะคือบ่สุกวาง
มันมีหน่อหลายๆอย่าแพงตัดทิ้งให้มันเหลือจักสองหน่อสามหน่อพะนะเพิ่นว่าแต่ว่า
แม่นถูกต้อง
บ่ตัดแหล้วเราเสียดายเนาะ
เห็นบอกเขาเจ้าขายไอ้เ
บ่ มันถูกต้อง
หมู่นั้น
ขาเจ้า
คือเจ้าเว้าอีหลี
บ่หมู่นั้นเพิ่นเฮ็ดขายเนาะเราบ่ได้
เขา
แม่น
เฮ็ดขายเนาะ
ช้ำกล้วยอันเอียงก็หอมทองขายเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าหัวมันมีตาตะปอตะปอมาเขาจะมีตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเขาเดียวมองตามันเนี่ยลงใส่ถังใส่คุใส่คุใส่คุ
เออ เออ
เอาเกิดมาเป็นนอเขาไปขายเป็นนอ
ไปขายบัด
คือ ผม ฮู้ดีผมไปกับเกษตรดินแล้ว แตงเมลอนนี่เชี่ยหนึ่งนี่มีเป็น10เป็น20หน่วย
เออ
เจ้าตัดหมดหน่วยซ้ำนี่ก็สร้างนี่
เออ
อย่างดีบ่เกินไปหน่วยเดียวหรือสองหน่วย
โอ้เสียดาย
แม่นพ่อเพลงแค่นั้น
กล้วยคือกัน
ว่ามันดกเขียวไปเบิดบ่แม่นเด้
ว้ายมันบ่สุก เราก็จะว่าเป็นอิหยังบัดนี้
มันหน่วยบ่งาม
ทุเรียนนี่กันนี่พ่อ
แม่ <laughs>
บักเงาะทุเรียนกันนี่แม่ท้อง
เออ
สามเป็นหน่วยเขียวๆงามนี่เขามองไหนว่าเป็นกระตรงเขาหนีบพิมพ์หนีบออกได้เนี่ย
เออ
ผมมีมันตัดเลย
โอ้พากันกินข้าวแซ่บผักจนเบิด
ครับ
ถึงตัดถึงอยู่ตวนกันปลูกไว้แล้วบ่เป็นเชื้อตั้งแต่ปีกาย
อืม
เขาจะไปห่วงแต่ว่า มันหน่วยดกแล้วเอาออกมันก็สิเกิด
โอ้ ย
เขาต้องเอาออกให้หมู่มันเป็นตะตรงไงมันตรง
แม่ตัวเงินไปเบิ่งจังไดบุนี่บ้านเอ้า ต้นกล้วยเจ้าไปตัดดอกมันคืองามคักแท้ปะนะ
มันจะต้นข่อยเอาเงาปุ๊บ ก็ต้นข่อยเอาเงาไปถิ่มลงหันมันยังเกิดงามเลย
เกิดแล้วนี่ แม่น
เขาจากนี้นะมันล่มนี่เจ้าล่มไว้ก็เลยไปก็เลยลงฝัง
เออ
เสียดายเนาะแม่น
นั่นเห็นบ่ อยู่ข้างวงน้ำเห็นบ่ตัดถิ่ม
นั่นแหละข่อยเอาไป ฝังลง
เจ้ามันก็อยู่ใกล้กับบ่กำแพงกับเจ้าเฮาก็ ถ้าใส่สบายก็ดีกว่า
สดน้ำ
แสดงว่ามื้อนี้พ่อสุกินข้าวแซ่บค่ะกินคำใหญ่ไหมพี่น้องมื้อนี้ โดนๆเราจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง
มื้อนี้กินข้าวหลายก็ซุมื้อ
จ้ะ
แต่แซ่บแหม ไปยามดังน้ำกันมื้อเช้าใส่น้ำกันลักหนีจากฮอดบ่บอก
เอาแล้วแล้วก็กลับแล้วเนาะ
เออ
ผู้หนึ่งเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะเขาไปประมาณเดียวเลย
พุดป่านี่นะ
อยู่แต่หม้องเก่าว่าติ
รถไฟฟ้าน้อยกว่าว่ะ
พุดป่า พุดไปเป็นมาเสียงบักลังกลโต ตัว
ทำไปร่างที่เรียกน้ำสิมันเศร้า
ไป
เช่นจะบอกแก้วอยู่หัวเลี้ยวปวด
มันนอนอยู่
เจ้านั่งอยู่ข้างหลังเจ้านอนอยู่ในผง
นอนอยู่ในโพรง
ดังนั้นอยู่ในผง มันเป็นตัวทวงบ่ได้ใส่หินยาก
อืม
บัดนี้ต่อไปนี้นั่นผู้ใดก่อนเอาหินใส่ ไปว่าป้าเจ้าเรียกทุกหินไปยังก็รอกเดียว
ผู้ใดอันนี้ค้อน
สิแม่นไหนบ่
เอาไปถ่วงว่าติ
ก็มีแต่หนังก้อนผู้เดียวหรออยู่
คนที่อ้วนดอก ว่าใส่ตะดังหั่งมา
ต้องเจียนด่วนมื้อนึงก็มีมื้อนี้เราบ่ใส่ไว้เดี๋ยวว่า
บ่เห็นใส่วะ
ไปหน่อยมั้งว่าไงรถซาเล้งมีหลังคาไหม
จักแล้ว
น่ะหน่อยไม่ค้อน เขาจำได้เบิดแล้วผู้ใดใส่ด่างอยู่แถวนั้น
ป่าบ่ถือพุ่นนะใส่ตะดัง10 กว่าเซนพุ่นเนาะ
แม่
เขาว่ามันเป็นอันอิหยังบ่ได้เสียเงินดอก มันบ่ได้เพ เออ เขาโทรมาบอกวัน
<laughs>
เอาไปยัง
ว่า โอ้ กินมื้อนี้กินข้าวหลายผิดปกติเด้
อืมไปพ่อใหญ่เรา พ่อสุกินข้าวได้บักหลายแม่มื้อนี้แหม
มันมากินข้าวมาหลายมื้อบ่
เอาไปที่แม่หมองเก่าเด้อที่แม่ปักกบให้เล็กนี่
เบ้ยบ่
เอาฝังดินไว้จ้ะ
อืม
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
สองเลยสายเนาะบาด
ต่างคนต่างไปยามดังแล้วก็บ่บอกกันจะบ่ผู้ใดเมียบ้านไปทางไหนตัวทางไหนเนาะ เออจักได้ปลาบ่ได้ปลา ง่วงหาเอา ก็บ่มีรถเห็นแต่รถมอไซค์อบตอยู่หั่นนี่
ได้อยู่มันได้อยู่แต่บ่ได้หลายทอมือแรกก็
เออน้อยลงนำซุมื้อว่าติ
แม่น
มื้อนี้น้อยใจเลยมื้อนี้พยายามขึ้น ปลาดูน้อยตัวซ้ำนี่มือซ้ำปูมือไปตำดังซีเส้นหาดังใหม่ๆโอ้
โอ้ย
บ่เอาอีกแล้วสมมุติว่า
สามตัวบนถือหาเส้นหา
ตามไว้ตัวมันถึกหลายกว่านั้นเดี๋ยวนี้นะในปลดทิมมาซั่น
บ่ถิ่มจังไดมันโผเขียวแล้ว
บัดนี้ผมก็เลยสังเกตว่า ถ้าบางใดคนใส่ดังหลายผมยังสิไปใส่นำ
อ่ะไปไง
มันบ่ตำดังเจ้ามันก็ตำดังข่อยให้มัน ปลาดูนี่มันสิตำไปสู่ดังนั่นล่ะ
มันสิเอาสู่คนนั่นแหล้ว
เอาครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเด้อครับพี่น้อง เราหนูหัวหมนแนวใดมันบ่ดีก็ จะถือโทษโกรธเกียงเด้อครับผมก็ ขอโทษขออภัยถ้าเจ็บพี่น้องบ่พอใจก็ จะแต่ว่าสันบาทีกับผมก็เป็นที่ละ ประสบเฮา ว่าเฮาก็ไปหาอยู่น้อยกินซี่ละธรรมดา บ้านเมืองเฮา น่าหาปลาก็หาปลา น่าหานกหาหนูเขาก็หาไป สำหรับ มื้อนี้หรือว่าคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องเด้อครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ